นะครับพามาซื้อเนี่ยไปกิน ไปจุ มึงเนี่ยเขาจะเอางามงาม โอ้ พิกัดบ้านน้องสร้างครับ หาสดๆ
มีไม่มีตลอด ยี่สี่
แม่นบ่ครับ ปากทางครับปากทางเขาบ้านน้องสร้าง สวัสดีครับ สวัสดีครับช่องหนุ่มร้อยเอ็ด Channel ครับผม คลิปนี้ผมมีโอกาสได้มาเที่ยวปีใหม่ครับผม กลับมาร้อยเอ็ดบ้านเฮานะครับ พอดีไปซื้อเนื้อมาแล้วครับผม เดี๋ยว เข้าไปเบิ่งไอ้ว่างแล้วกำลังสิฟักอยู่นะครับ โอ้มีกับแปลงผักแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังอีก
อย่าไปนั่งส้นแก้วหอยเหี่ยวมีเร็ว
โอ้ยน้อง
โอ้ย
ว่าเป็นไหน
ล้างมือก่อนน้ำแข็งคือบ่เอากระติกมาใส่น้ำ
นี่ครับ
พี่พี่ไม่กิน
ไปซื้อเนื้อไปลาบมาลาบพอดี
กินข้าวเจ้า
ซื้อมาจากบ้านของสั่งครับเนี่ย ไปที่ซอยจุ
กินเบียร์เร็ว
ฮะ
ลาบครับ
ผู้บอก ผู้จักเรียนไรจิตพักดีวะ แม่ดัง ถ้าเดียวดัง
ยังมีเร็วกินเขายังไม่เร็วจ้ะ ฮะ เขายังเขาของมีเร็ว อ่ะกิน อย่างนี้ออม
บ่ ออม
ออมไก่ใส่บักมะละ
มะละ
อืม แต่ปะ หนาวปะ ฮะ
ฮะ
หนาวปะ
หนาวอยู่
นี่ครับ เดี๋ยว เราชมตอนปรุง
นี่เนี่ย ว่าเดี๋ยวจะขอไปเอาเองหน่อยนี่เด้อ
เดี๋ยว มาครับมาปรุงแก้ว ใส่เข้าไปแล้วบักพริกครับผมใส่กับบักพริกเข้าไป
มีหอมเปรย์ใส่นี่แท่นเอา มีซ้ำหนึ่งใส่ซ้ำหนึ่ง นี่
ใบมะกรูด
หอม
นี่ครับสูตรเด็ดสูตรเด็ด
ก็ต้องใส่น้ำปลา แต่ล้านเปอร์เซ็นต์คุณจันทร์
ดีแท้
อืมต้องปรุงยังเกือบ
ดีแท้ต้มเองครับอันนี้ ของแท้
จับมือ
ซื้ออันนี้มาผมเคยบ่ได้ใช้เลย
ใส่ห้องใส่ได้นะ ตกสวงไป
<laughs> ปลาร้านะ
เดี๋ยว เอากัน อาบน้ำกินยา
เฮ้ยใส่ขมหรือใส่บักนาววะ
นี่เบิ่งรสชาติมัน
แม่นบ่
เบิ่งรสชาติมันสิเปลี่ยนไป
เอา
รสชาติเธอสิเปลี่ยนไป
มีทั้งจุครับมีจุแล้วก็มี เดี๋ยวสิปรุงลาบต่อเลย
อืม ขมแบบจืดๆหอมๆ
ขอทานได้ไหมเนาะ
เอาตา บ่ต้องไปเฮ็ด
อืม
ผมแท้ว่าปรุงอันนี้บัดนี้
อ๋อปรุงลาบเลยบัดนี้
เอาเอาเทียนเราอีสานแล้ว
อืม เอาขั่วลงไปครับ
เดี๋ยวเน้นๆเผ็ดบ่ได้เฮ็ดลาบเผ็ดบ่แซ่บ ว้า
เผ็ดหลายบ่ดี
เฮ็ดหลายบ่ได้กินบ่ได้ นาวสีกเดียวพอ อ่า
อืม โอ้หอม
เลือด เลือดน้อยหนึ่ง ขัวแล้วขัวใหม่มั้ง
หอมหอมหอม
จุ
ใส่พอดีพอดี
ใส่หลายก็ได้ได้ พอคนพอมันแตกเลือดพอมันได้สีซื่อ
เออใส่มันมีสีแซ่บๆใส่หลายให้
อืม เขาเฮ็ดส่ำนี้แหละซุมคล้ายๆก็ได้แต่ว่า บ้านเรามันปอบผีป่าเดะ
<laughs> สดเอาเลย
เฮ็ดข้าวบ่ข้าวก็กินเนาะผู้เฒ่าเนาะ
โอ้ ยเบิ่งครับเนื้อครับสดๆเลยครับ ข้อยถามเขาเจ้าเขาเจ้าว่าขาตัวที่สามว่าซั่น บ้านหนองช้างเออ
เจ้ คนก่อนอย่าฟ้าวจั่งใส่น้ำปลาทีหลัง อื้อ
โอ้มาครับมากินนำกันเด้อโอ้
คือเป็นตอนจั่งซี้วะ
ใส่อีกจักหน่อยนะเป็นหยัง
เลือดน่ะ
อืม อีกนิดหนึ่งอืมบ่ทันแดงปานใด
อืม อืม มันมักใส่เลือดอยู่นี่ไอ้หน่อยมักไอ้มักก้อยไหมคุณ
พอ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 เออ นั่นล่ะมันให้มันเป็นสีสันแดงๆเป็นตากิน
ไอ้บ่มักใส่เลือด
แบบนี้ล่ะนั่นละก็ลองเบิ่งเด้คนบัดนี้
ใส่มันเบิดบัดนี้
ใส่จานเบิ่ง
เดี๋ยวเปิดน้ำปลาหน่อย พอเข้ม
ผงชูรสใส่ไป
ยัง
เออใส่เข้าไปแนวแซ่บ
นี่ของเสียบอยู่นำนี่ลวก
ดี ดีแท้นี่มันสิหวานครับแม่นบ่จ้ะว่า
แม่นออกสิออกหวานๆ
มันสิออกหวานๆใส่อีกอืมใส่หน่อยนี่
อือใส่หลาย
เออนะ
อื้อหือ
โอ้ยหอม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  หอมบักพริกข้าวคั่วหอมแบบ
มื้อนั้นบ่ได้กินมันสิแตกแต่เหล้าพุ่นมื้อนั้น
หอมมาให้เบื่อว่าหอมหอมเลยอะ
หอมหอมคือเขาเฮ็ดอยู่บ่เดี๋ยวนะฝากเด้อ
เห็นบ่
เป็นการนั่นนะกูขอชิมมึงกัน นี่คือคือเขาเก่าหลายเท่าเลยพุ่น เดี๋ยวขอขออีกจักหน่อย
เอ้ยซิมเบิ่งกันนะ
กินบ่ถึงวันไหนวะ ช่วงขอพุ่นขึ้น อื้อหือพอ ขอตรงนี้ มันเหินเกิน คุณตอนนี้พอเลย อื้อหือ อืม
อ่าซิมเบิ่งกันนะ อืม จืด
อ่า
อืม
ขาดหลายเลย ขาดเยอะเลย หอมก็เห็ดป่ะ
โอ้ อันนี้แซ่บว่ะ
แซ่บมันหวานเหรอ
เออมันมันมันเป็น ดีแบบแซ่บอะว่าบอกว่ามันแซ่บนำดี ดีมันเป็นเอกลักษณ์แบบขมแบบ ดีแท้ไหม
เดี๋ยว คุณนี่ไม่ได้รสชาติขมเลยเนาะ
เราบ่เอาอั่นบ่ได้เอานั่นไหม เอ้ย
ขมเนี่ย
อืม ใส่เข้าไปอีกจักหน่อยวะ
แตกแค่เดียวมันบ่หอมคือเขาวะมาวะ
อืม
เนาะใช่แล้วเดี๋ยวแบบมันวะ
พอ ฉุน อืมเอาท่าแล้วมาใส่จานเลย อืมจาน
ทำไมไปเปลี่ยนจานนี่จานนี้ไปแล้วมัน คือไปแล้วมัน
อืม มา นี่ครับ เบิ่งหน้าตา เป็นตากินบ่ครับผม เดี๋ยวเอาไปให้
แซ่บแบบบ้านๆ
น้าก่อน แถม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 ไม่ใช่แล้วจะกินบ่
เออบ่กิน
เออ
ข่อยบ่กิน
เนี่ยคุณยินสีขาแล้วเหรอไม่ชอบกินเลย โอ้ย
แอนแทนครับเอามาให้น้าครับผม ลา มื้อเช้านี้หนาวหนาวครับบ้านเรา บรรยากาศเย็นดี มาเสีย สวัสดีครับผม อ่าสวัสดี
เอาดิ เอามาใส่ยักษ์ลอยนะเงินเงินว่า
เอา จะกินข้าวไหม
เอาเที่ยวจานด้วยนั่น
นี่ฮะ
เอาเที่ยวสวยไหม
ที่ไปทางไหน
เอาเที่ยวนี้
อ๋อเท่มา
น่าจะไปเลย
ผมมาผู้เดียวครับไอ้ซักเราลงใต้ แมนครับเรามาดูแล้ว
เอามาใส่เอามาใส่นะมีเงินใส่ว่าไม่ใส่ได้เนี่ย
หืม
จักลอยสิบเศร้าทำมันน่ะ
โอเคจัดไป
มาสองเลยก็ได้เดี๋ยวจะบอกมีเศร้าว่าให้เงินนาเด้อนากูดิมัน ได้ยินบ่ล่ะ ให้บอกเล่า
ฮะ
ว่าให้เงินนาใส่ไปเอามาใส่นี่เขาไม่เงินได้
<laughs> โอเคครับ
เอามาเร็วจักหาไว้จักลอยก็ได้
มาครับไป
นี่ครับวิธีการกินจีนที่ ต้องกินตอนยังไงสิมันจะได้รสชาติ
โอ้โห ตอนใหญ่ๆเลยครับ
เห็นบ่เนี่ยเดี๋ยวปล่อยมันหนามันย่อยกันเดี๋ยวภาพออกไปมันสิบ่นั่นนะวิธีวิถีชาวบ้านครับบัดนี้
อืม อื้อหือ
อืม
ผมอำลำ กระเทียม
อือหื ม
อืม
อ้าว ยอด ครับ
มามาครับผมกินลาบ อันนี้จุ
แปลว่าเขาเห็ดมันก็แข็งวะเขาเห็ดขึ้นเลยเหรอ
เขาเฮ็ดขายเนาะ
อืม
แบบเป็นตอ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 นไหม
มันต้องใส่อีสานอย่างลงไปบ่
เนี่ยเนาะเพราะว่าเนื้อเขาเจ้ามันเป็นเนื้อข้นๆเอ้ยเนื้อแข็งๆเนื้องัว งัวที่เขาเจ้าซื้อมาขายอ่ะมันสิเป็น งัวแบบว่าอั่น
เกรดดีว่ะ
เออมันสิ เวลาเราซอยหูเลยมันสิเป็นดึดๆๆๆๆแหม
นั่นน่ะเพราะว่าเหตุผล
อันนี้มันเราซอยมันเละๆๆๆแหม
มันเละแล้วมันก็เป็นแบบ
อืม
มันเขาใส่เลือดลงไปเขาใส่บีลงไปใส่น้ำปลาลงไปคนแล้วมันจะเป็นเป็นตอนก่อนนั่นน่ะ ของเขาเฮ็ดจังได๋ก็เละ ลาบอยู่ไสก็เละ
เพราะว่า เจ้าน่าสิซอยแหมซอยตอน
ใส่คนคน
เออซอยบางๆซอยตอนน้อยๆผมต้องกินสูตรนี้ครับ
อืม เนาะ
แจ่วขมใส่น้ำจักหน่อย ขำไม่เดียว
ดาราทุกคนมากินนะบักยิดของนักสอนทุกคนในพระเอกนางเอกกินเบิดว่ะ
อืม
อืมน้องมันกล้ากินจากคนย่านโรคตับมันกล้ากินเลยซุมื้อ เนี่ย มันกินเบิดว่ะ
เดี๋ยวรอชายทัดมากันครับผม
ไม่ได้มาก
กำลังย่าง ไอ้เนื้อไว้ให้เลาอยู่เดี๋ยวแต่เบิ่งครับ มาครับชายทัดเรามาพอดี กำลังย่างเนื้อไว้ท่าเลาเลย
โอ้ยมึงไง
<laughs> เบิ่งพากันนั่งกินเหล้าอยู่
ย่างเนี่ย โอ้โห
โอ้ยเป็นไง
พอดีพอดีพอดี
พอดีเลยครับผมโอ
บ่ให้ม่
ย โอ้
เออ
ยนั่งกินเหล้าอยู่พอดีโซเลกันพอดีเลยว่ากันเลย
เมษา
มันตื่นหรอวะ พอดีเลยเดี๋ยวมาเลยครับไปบ้าง
เมษา
กูกลับให้เล่าเลยเหรอ ไม่น่ามันอยู่นี่บ่
มันพอดี
พอขึ้นเรื่องพอดีพอดี
เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่พอดีเลยอ่ะ
บอกกูกลับมาหานี่มาให้มันเก็บอีกนิดเนาะเจ้ากระซุกแล้วปะ
โอ้ยได้แล้ว
พอแล้ว
เฮ้ยมันมีอีกหีบหนึ่งมีอีกหีบหนึ่ง
เอามาใส่ เอาใส่จานเลยครับไปต้อย
เอาใส่จานไปเลย
เอาไปต้อยใส่ลงจอง มีตาที่มันก็เจ้า
มีอยู่หันอันหนึ่งมีอยู่
ข้าโขกดุน
เอาไปหัวนี่
มีอีกชุดหนึ่งก็จะย่างให้เจ้ากินนี่ล่ะ
เนื้อ ตาไม่ใช่อาตาเหี้ยเนี่ย
บอสพี่สาวมากินจะเรียกมันกินไป
ก็มีอีกหีบหนึ่งแหม
เออแล้วก็ย่าง ย่างคนนี้ก็ย่างสุกเนื้อเขาก็ย่างสุกดิมันเหนียว อ่า
อื้อหือ
ใส่มือนะ
นี่มีดไหมนี่นี่
ก็ใส่มือหยิบออกก่อน อืม เนื้อสะอาดนะอาบน้ำมามาหันนี่ละ อืมสะอาดอยู่
<laughs> นั่นสิไปตัดผมต่ออยู่
เออ
ยังเห็นงานอยู่ครับผมเดี๋ยวยังพอกันอีก
เจ้า เจ้าเฮ็ดแบบคนมันจะพยายามเอาเตี้ยไว้ใต้หมดยัง
ตามมามีมันไหม
นี่ไหม
อ๋อโอ้โห
มันเป็นเรื่องเด็กมันเจ้าที่เฮ็ดแบบไม่มันเลย
อือหือพอดีเลยโอ้โหข่อยนางวิทย์เลี่ยมว่ะทางนี้ก็ขาวแจ่มเลยล่ะ โอ้โหครับผม ไม่กันนะ โอ้โหแบบ พอดีกินเลยครับผม
โอ้ฮ้อน
พอดีกินเลยพอดีกินเลย กินกับแก้วขมนี่รับรองเจ้าเอ้ยดีแท้เลยนี่
ไปซื้อจักโมง
ไปขี่ไปว่าง ข่อยตื่นอ่ะเจ็ดเจ็ดโมงกว่า
โอ้โหเจ็ดโมงกว่า อย่างนั้นดีเลยเดี๋ยวเนื้อย่างพอดีเลย เขา
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี
ฮะ ปีนี้บ่ได้ไปเดี๋ยวปีหน้าไปที่เราอยู่ปีนี้
โอ้โหแบบยังแซ่บเลยล่ะเนี่ย
อืม
เท้า มึงเล่นลี่เร็วกว่าเท้า
อืม
ปาโต้
ตาผมติว ได้แล้ว ผมมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอบ้าง
ผมแบบ
กูเห็นอ่ะ
แหบอะ
กูเห็นบ้านโคตรอ่ะกูเขียวอ่ะ
อืม
อิตาลีมึงกินของแพงขายเนี่ย
อ่างเคียง
อืม
อืม
กินเลย
เมย์
จ้ะ
อยากกินมั้ยเนื้อย่าง
กูบ่กิน
ไปหา
ยากินบ่ได้
ได้แม่งยิ้มแล้วจะคืนหาแล้วนะกิน
ปวดท้อง
แล้วนับถือแม่กวนอิม
แล้วมั้ง
เออปวดท้อง
เออไปทางนี้ไง ให้มันยังแก่บ้าง กลับไปทางบุญ
หาตัวนังแน่
บ่กินบ่ได้
จะมาไก่จะยังปล่อยน้ำหอมใส่ข่อยจะมาไก่ข่อยเด้อ
เอาเก้าอี้แม่แล้วเนี่ย
บ่เป็นหยัง
มีเลี้ยวเก้าอี้นั่นน่ะ
เอาอย่างนี้เข้าไป
นั่นน่ะ นั่นน่ะเก้าอี้นั่งน่ะ
นั่งกิน
เอา